สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ชาวรถไถทุกท่านครับ วันนี้พบกับรถไถบ้านนา channel ครับ คือเก่าครับ มื้อนี้ลงมาไถหดนาครับ มาไถหดนาครับ เป็นนาท่งครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งปัญหาของนาท่งครับ เวลามันแล้ง ดินมันจะแห้งครับ มันแข็งครับ ดินมันจะแข็ง แห้ง แล้ววันนี้มันแข็ง แข็ง เวลาไถ ไถยากครับ อีกปัญหาหนึ่งเนี่ยคือรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งครับ ปัญหาของฮอยรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ นี่ครับ ฮอยรถเกี่ยวเวลาเขาเจ้าหมุนครับ เขาเจ้าวนครับ อยู่นำหัวงานครับ แข็งครับนี่ แข็งเลยครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกไฮ่หนึ่งครับ นี่ครับ ตรงหัวงานนี่ รถเกี่ยว ยิ่งคนขับใจฮ้อนครับ คนขับใจฮ้อนนี่ โอ้ หนักเลยครับ เวลาไถ เฮาไถครับ เบิ่งนำข้างคันนาครับ แฮงคักครับ เป็นร่องเลยครับนี่ นี่ครับ ปัญหาของนาท่งครับ นาตมครับ <coughs> นี่ครับ นี่ให้เบิ่งครับ นู่น แม่นเบิดเลยครับนี่ ตายครับไถ รถน่ะบ่ปานใดนะครับ รถน่ะบ่ปานใดครับ แต่ว่าคนขับนี่ติครับ แม่นเบิดเลยครับ นำหัวงาน แม่นเบิดเลย มีแต่สูงๆ นั่นเลยครับ รถเกี่ยวเวลาเขาเจ้าเกี่ยวมาฮอดสุดคันนาแล้วเขาเจ้าวนครับ หมุนเอา หมุนเอา บางคันก็ถอยก็ดีครับ บางคันก็ดีครับ ถอยเอา แต่บางคันนี่บ่ถอยเลยครับ หมุนเอาเลย บัดนี้มันเป็นตมครับ บัดนี้เป็นตมไปแล้วมันฮอดหน้าแล้งมานี่ครับ แห้งครับ แห้งแล้วเป็นโนนครับ เกรดก็บ่อยากไปเด้อครับนี่ นี่คือเก่าครับ นี่พามาเบิ่งจอห์นเดียร์ 5040D ครับ นี่ลงมาไถหัวนา พอดีน้องเอามาไถถ่าครับ น้องมาไถถ่า บัดนี้ผมเลิกงานแล้วก็เลยลงมาซอยครับ นี่บ่ได้ไถลึกครับ รอบแรก ไถไปต้องเอาใบด้านหน้าลูบไปนำครับ เวลาไถ ไถแล้วมันบ่แตกครับ มันเป็นก้อนครับ เพราะดินมันแข็งครับ ดินมันแข็ง บ่อยากให้ไถลึกครับ ไถลึกแล้วเวลามาไถ ไถรอบสองแล้ว มันไถยากครับ เวลาตมก็ตม ตมแบบมื่นเลยนะครับนี่ เวลาน้ำ แต่ว่าคันน้ำเต็ม คันน้ำท่วม คันน้ำท่วมไปเลยนี่ ไถง่ายอยู่ครับ ไถง่าย แต่คันน้ำพอเกลี่ยๆ พอจักหน่อยนี่ มื่นครับ มื่นนี่คือไถแทบสิบ่ไปเลยครับ เป๋หน้าเป๋หลัง เป๋ซ้ายเป๋ขวา อากาศร้อนครับ พักช่วงบ่ายครับ พักกินข้าว พักรถนำครับ มาไถนาเจ้าของครับ บ่ค่อยรับจ้าง มีรถไถหลายครับ ออกมาใหม่ก็มีครับ อยู่บ้าน ค่ายสีส้มเพิ่น ส่วนมากเพิ่นออกผ่าน ธ.ก.ส. ครับ มันรถตลาด รถ ช่วงมีการเซอร์วิสมันง่ายครับ มันเร็วครับ เขาเจ้าก็เลยไปเล่นกัน ทางค่ายสีส้มเพิ่น อยู่บ้านก็มีจอห์นเดียร์อยู่สามคันครับ คันแรกเป็น 5310 มั้งครับ เพลาเดียว แล้วก็มีจอห์นเดียร์ 36 แรงครับ อีกคันหนึ่ง แล้วก็มีของผมครับ 40 แรง ปีนี้น่าจะได้เปลี่ยนคนขับครับ จารย์ธงไปนำเวทีเพิ่นว่าบ่มีกำลังว่าซั่นว่า เพิ่นบ่ได้พักผ่อนครับ งานเพิ่นหลายครับ ปีนี้คาดว่าน่าจะได้ขับเองครับ น่าจะได้ขับเองไถเองครับปีนี้ จารย์ธงฤดูกาลนี้น่าจะบ่ได้มาขึ้นครับ เพราะว่างานเพิ่นหลายครับ เพราะปีว่างหั้นมันโควิดครับ ช่วงโควิด งานบ่ค่อยมี เพิ่นก็เลยได้มาขับให้ครับ เพิ่นเมื่อยนำแหละครับ บ่ค่อยได้นอนครับ นี่ครับ คือสาเหตุหนึ่งครับของคนที่เป็นภูมิแพ้ครับ คือการไม่ได้พักผ่อน คือเวลานอนปกติยามมื้อคืน เราบ่ได้นอนนะ ไปนอนยามมื้อเว็นมันก็บ่คือยามมื้อคืนเด้ ไปนอนยามมื้อเว็นนี่หลับแหน่บ่หลับแหน่ แม่นหลับก็หลับบ่สำบาย ขับรถไถนี่หลับดีครับ มื้อนั้นผมไปไถอยู่อีกท่งหนึ่งอยู่ทางพู้นครับ ทางพู้น มาไถ โอ้ หลับดีคัก ยามมื้อเช้านี่เกือบลุกไปรีดนมบ่ได้ครับ เจ็บคิง ผมเป็นภูมิแพ้ครับ เป็นแต่ว่าก็บ่หนัก ช่วงก่อนโควิดนะครับ ช่วงนั้นไปเล่นดนตรีก็ยังไปได้สบาย ขับรถฮอดบ้านอยู่ แต่ว่าหลังจากที่เป็นโควิดแล้ว หลังจากเป็นโควิดแล้วนี่ รู้สึกว่าร่างกายบ่คือเก่าครับ เปลี่ยนเป็นหลายครับ ถึงแต่กี้อะ ขับรถไถก็พอได้อยู่เดะ ช่วงหลังๆ มานี่ เป็นโควิดมานี่ โอ้ บ่สู้ฝุ่นครับ ทั้งฝุ่นนี่ก็หนักเลยนะครับ ทั้งเป็นภูมิแพ้ ร่างกายก็นอนดึกครับ นอนดึก ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่ตี 4 ขึ้นไปรีดนมแต่เช้า เปิดไฟไว้มั้ง บ่ได้ปิดไฟ ไถแทบจะบ่เข้าเลยครับ แข็ง แต่ว่าก็พอไถรอบสองมาก็นั่นมันบ่ล่มครับ เบิ่งปีนี้ครับ พอดีปล่อยโรตารี่ตาช้างออกไปครับ ปล่อยไปให้ป๋าอยู่บ้านเดียวกันนี่ครับ บัดนี้ก็ถ้านั่นก็บ่แน่ ถ้าเบิ่งเงินครับ ถ้าเก็บเงินได้พอก็สิไปเอาโรตารี่ใหม่ครับ เพราะว่ากับตาช้างเหมือนมันจะบ่โอเคนะครับ เหมือนจะรถมันจะโหลดเกินไปโพด มันหนักครับ มีท่านใดแนะนำนะครับ เรื่องของโรตารี่นะครับ แนะนำมาในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ที่มองไว้ก็คือสยามครับ ของสยามอิมพลีเมนต์ครับ อยากได้ 195 ครับ บ่ฮู้ว่าจะลากไหวบ่ ที่เบิ่งๆไว้นะครับ ตามที่สอบถามหลายๆคนผู้เขาเจ้าเคยใช้ครับ เคยไปเอาโรตารี่ ผมจำบ่ได้ว่าของค่ายใดนะครับ แต่ของจอห์นเดียร์เนี่ยของ5310รถอยู่ในบ้านเขาเจ้าใช้2เมตร2เมตรหรือ2เมตรกว่านี่ล่ะ เคยไปเอามาใส่นะครับไปปั่นนาอยู่รอบๆบ้านนะครับ เป็นนาดินทรายนะครับปั่นก็ ไปสบายนะครับรถบ่รู้สึกว่าบ่โหลดอะแล่นสบายครับ คือรอบรถต่างกันเลยล่ะครับกับใส่ตอนใส่ตาช้าง <coughs> โอ้แข็งครับ ถ้ามาไถก่อนหน้านี้อะจะดีอยู่ครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีฝนลงครับ ฝนลงมาอยู่ช่วงหนึ่ง ฝนตกมามื้อเดียวช่วง ไหนนะ ฝนตกลงมาก็เลย มาไถช่วงนั้นก็โอเคอยู่ ก็มี พี่คน พี่อยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นเว้ากันว่า มาไถตอนนี้จั่งใดก็ไถบ่เข้า ครับ ผู้เพิ่นใช้ค่ายสีส้มนะครับเพิ่นบอกว่า ไถเลยไถตอนนี้ไถจั่งใดก็ไถบ่เข้า ผมก็เลย เขาเคยไถมาแล้ว ครับอันนี้คือบอกน้องว่าบ่ให้ไถลึกนะครับถ้าไถลึกนี่เข้าลึกกว่านี้ มันไถเข้าอยู่แล้วครับอันนี้ผมใช้ผานหาของกินซิสเต็มครับ ปิดไฟเลย ลืมปิดไฟ นี่ได้400กว่าชั่วโมงครับประมาณ470 480ประมาณนี้แหละครับ แล้วครับปัญหาแต่ขอบกระทะล้อครับกระทะล้อมัน เป็นออกแดงๆครับมันบ่เหลืองนะครับ โอ้ร่องรถเกี่ยว แต่ได้ไถรอบแรกก็ไคครับไคแน่ ไถพอให้หญ้ามันตาย <coughs> ต้อง เดี๋ยวรอมาเบิ่งครับไร่ข้างเทิงสองไร่นี่สิไถเข้าบ่แข็งแรงครับ เอาโอเคครับสำหรับผู้เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับ ช่องรถไถบ้านนา channel นะครับ ขอฝากด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ